สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ หนึ่ง กันยายนกับมุมมองของคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เซ็ตยังคงวิ่งหน้าตั้งนะคะ แล้วก็ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เองก็ขึ้นมาตามด้วยนะคะ ต้องปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างในช่วงต้นเดือนกันยายนแบบนี้ มองหุ้นไปต่อหรือว่าน่าจะมีการ อ่ายอดเราต้องขายทำกำไรก่อนดีคะ
ครับสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในระยะสั้นนะครับประเมินว่า แนวต้านนะครับแถวบริเวณ เก้าเก้าศูนย์นะครับสำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ นะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ น่าจะมีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของการ take profit นะครับแล้วก็มีแนวรับสำคัญนะครับในระยะสั้นที่เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์นะครับถ้าหลุดลงไปเนี่ยนะครับ ในฝั่ง long นะครับก็น่าจะเป็นจังหวะของการ take profit นะครับสำหรับการ long นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นฝั่ง short ครับผม
ค่ะนะคะ ฝั่ง short เราจะมีจุดจุด short อยู่ตรงไหน จุด stop อยู่ตรงไหน แล้วก็จุดทำกำไรอยู่ตรงไหนคะ
สำหรับในแง่ของการ short นะครับคิดว่ารอให้มีการหลุดในตัวเทรนนะครับก็คือหลุด เก้าแปดศูนย์ ลงไปนะครับแล้วค่อยเป็นจังหวะของการ short นะครับหากหากไม่มีการเรียกว่าหลุดนะครับในตัวของเทรนที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยนะครับการขึ้นต่อในระยะสั้นอาจต้องไปรอดัก short กันที่แนวต้านสำคัญแถวบริเวณ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพัน กับสองจุดนะครับแล้วก็ หนึ่งพัน กับแปดจุดนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดัก short ที่ เก้าแปดศูนย์ จุด stop จะอยู่ตรงไหนคะ
ครับถ้าหลุดนะครับเก้าแปดศูนย์แล้วดัก short นะครับก็ให้ดูแนวต้านที่เก้าแปดห้านะครับถ้าทะลุผ่านขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นจุดการ stop loss ในฝั่ง short ครับผม
ค่ะ ฝั่งการทำกำไรจะอยู่บริเวณจุดไหนคะ แล้วก็การ short นี้เป็นภาพระยะสั้นหรือว่ายาว ตอนนี้เทรนด์หุ้นเป็นขาขึ้นอยู่หรือว่าน่าจะเป็นแบบไหนคะ
ครับภาพในระยะสั้นนะครับเราเราประเมินว่าน่าจะเป็นเรื่องของการปรับฐานนะครับก็ดูแนวรับที่บริเวณ เก้าหกศูนย์ ถึง เก้าหกห้า นะครับถ้าลงทดสอบก็เป็นจุดของการกลับเข้าไป open long ครับ
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ ก็ภาพใหญ่ยังคงมองมองเซ็ตขึ้นในเดือนกันยายนไหมคะ
สำหรับเดือนกันยานะครับภาพเนี่ยก็เป็นลักษณะของการแกว่งตัวนะครับเป้าด้านบนนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตรงนั้นเนี่ยเป็นด่านสำคัญนะครับในแง่การไล่ ซื้อหรือว่าการเข้าซื้อเนี่ยคงเน้นภาพของการเก็งกำไรแล้วก็เน้นเป็นหุ้นรายตัวดีกว่าครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์มากๆเลยนะคะสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็เป็นมุมมองนะคะ กลยุทธ์ในฝั่งของอ่าภาพเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ แนะนำให้ใช้วิธีการ short นะคะ แต่ว่าต้องในกรณีที่หลุด เก้าแปดศูนย์ ก่อนนะคะ โดยจุด stop จะอยู่ที่บริเวณ เก้าแปดห้า นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่หลุดต่ำกว่า เก้าแปดศูนย์ ขึ้นไปรอ short ที่บริเวณ หนึ่งพัน ต้นๆเลยนะคะ แล้วก็ตั้งจุด stop เช่นกันเป็นภาพระยะสั้นนะคะ ส่วนภาพในระยะใหญ่ยังคงมองตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะไปต่อนะคะ แต่ในเบื้องต้นในภาพสั้นๆเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะต้องมีการ take profit ก่อนเพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นภาพตลาดที่แนะนำกันนะคะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการใช้ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในการทำกำไรทั้งขาขึ้นขาลงนะคะ จะมีตัว เอส ห้าศูนย์สองแปด พี สองหนึ่งศูนย์เก้า ดี ที่สามารถเล่นเก็งกำไรขาลงล้อไปกับตัวของการ short นะคะตัว เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะมีค่า clearing อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า sensitivity ศูนย์จุดหกสี่ นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้ว แนะนำให้เลือกค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ มีสภาพคล่องสูงนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับ Macquarie ทาง ไลน์ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตรงมุมจอได้เลยหรือ search at thaidw dot com นะคะ ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะ ทาง ไลน์ แล้วก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู